วันนี้ผมจะมารีวิวไมโลคิวครับรู้จักที่ประเทศไทย มาเลเซีย นี่ครับ นี่ผมจะมาลองแกะดูกันดูไปดูกันเลยนะครับ แกะ นี่ครับมาดูกันเลย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติเหมือนรสชาติจะเหมือนรสชาติจะเหมือนที่ไทยอะครับ
หันหน้าซองมาดูหน่อยสิไมโลคิวหรือเปล่า
ครับ ด้วยมันรสชาติเหมือนที่ไทยเลย
อืม
รสชาติอะ
แล้วอยู่ยำนี้
yes ฟ้าเมื่อกี้หนูเห็นฟ้าผ่าตรงนั้นนะก้อนเมฆอะ
โอเค อ่ะปิดก่อนปิด สั่งคัดก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย